โอ้ยเราวิ่งตามลายมาเลย
ผมมาแรงให้
ยิงกันฝั่งโน้นนะเพื่อน
เฮ้ยตรงผมไอสัตว์กูได้ยินเสียงแล้ว
ใช่พี่
โอ้
บอกเลย
ดาบหรือว่าอะไร
ดาบพี่ดาบดาบดาบมาแล้ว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 
ดาบ
โดนพี่โดนโดน
เฮ้ยตายว่ะเฮ้ยตายตายตาย
ตาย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 
ตาย
ตายตาย ชุบได้ชุบ
เอาตา
ชุบมือนี่พี่ไวกว่า ตรงนั้นมันติดโชกอยู่ด้วย
งูฉกจัด
เสียง หนึ่งนัด หนึ่งนัดพี่
โดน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 ตาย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 
ตายตายตาย
โดนในซ้ายยิงนี่โดนในซ้ายยิง
จุบให้จุบให้จุบให้
มันดันมาแล้วเพื่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย กระสุนกูหมดเพื่อน
โดนในซ้ายในซ้ายมันยังมีอีกพี่
วางแล้ว
เดี๋ยววางให้โอเค ผมล็อกรูนั้นอยู่นะรูปีนอ่ะพี่ล็อกหน้าต่างให้ผมหน่อย
เข้าหัวลุยลุยเสือ
มีระเบิดปะ
ไม่มี
เอ้า โทษว่ะ อ๋อกูเล่นอะไรของกูเนี่ย นึกว่าโชกบอมโทษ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  รอตาตา
โอ้โหขาดนัดเดียวเอง ไอ้ต้ามาช้าไปว่ะ
เข้าอีกทางอยู่พี่
ชุบอยู่ชุบอยู่ปลายปลายนี่เลยสุดเลย ยิงให้โดนดิวะ สวยเนโคดีกว่าเพื่อน ไปเลย เลือดมึงไม่เต็มนะน้อง สวยเหลือตัวเดียวบนหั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 ว ชุบแล้วเพื่อน
เป็นกระสุนเลือดไหลนะ
เหลือตัวเดียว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  อยู่ใต้ตีนเลยอยู่ใต้ตีน เลย จบเก็บตะแกรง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 อย่าลบ
เอามึงเจ็บ ตึกไหนวะ อ๋อโอ้โหไอ้ตึกเล็กนั่นเอ้ยไม่ใช่ตึกเล็กตึกใหญ่อยู่นะวะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมาหน้าเมืองเพื่อน
โอเคโอเคโอเค ไอ้กูยิงฟรีได้ปะ กูมันยิงฟรีได้ปะพวก
ได้พี่ได้ถ้ามันเก็บครูอะยิงฟรีได้
นู่นออกนู่น เฮ้ยไม่มีใครเห็นมันเลยวะ
ผมเห็นตัวซ้ายพี่ผมยิงตัวซ้าย
ตายโอ้โหเฮียฟอนไอ
ตายหนึ่ง
แบทแฮน
ตัวซ้ายตรงนี้
โอ้เชี่ยเอ้ยไม่ทัน บอแบง ตายหนึ่งอะนะใกล้ๆตรงนั้นแหละตรงขวาต้าออกอ้อมมาชุบพี่ได้
ได้พี่
นั่นแหละมันตายตรงนั้นแหละมันน่าจะชุบแล้วระวัง
แตกหนึ่ง เหลือคนเดียวเพื่อน
สวยพี่
ได้ชุบกันได้นะ ตาชุบพี่เลยมันเป็นแคท
ระเบิดเลยดิพี่
เดี๋ยวขึ้นไฮกราวให้เพื่อน
Thank you
เพจเหลือตัวเดียวเพื่อนเออสวย
ได้พี่
จบจบ
กันยิงเอาก็ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าอยากเอาหา
<laughs> เออ กูเอาดาบมาทำไมอะเพื่อนถ้ากูเล่นอะไรกันอะไอเชฟไปเพิ่มเลือดให้หน่อยนะ เฮ้ยไม่ต้อง
โอเค
เลือดมันเด้งพอดีนี่
มีลูกสามเปล่า
ไม่มี
ผมมามีพี่เอาเลยถ้าไม่มีอะ
บอสดันออกมาเปล่าเพื่อน
ก่อนเลย
รู้แค่ศพเดียวพอนะ
แน่ใจวะ
ได้ไหมวะ เดี๋ยวบอสมาดิ500
เต็มละเลือด
เก็บแล้ว
บอกต่อได้เลยนะเนี่ย
เก็บสะพายก่อนได้ไหมอะ ตรงนี้ศพ เก็บสะพายก่อนได้ไหม
ไปได้นะ
อัปเปอร์โมซิน2 นัดตายแต่ดีเลยว่ะ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
เสียงผีอะพี่
กูจะไปเก็บ perk เลือดเด้งอีกเมื่อกี้ใช้แล้ว
ผมมี upper อยู่แล้วใครเอาปะ
ไม่ศพอยู่ไหน
เอาเลย
อืม
เฮ้ยธนูเพื่อนมีจริงด้วย กูเห็นละ
โอเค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 
ว่าแล้วไอสัตว์นี่
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นกลางพุ่ม
บอสออกปีกอะไรเฮีย อุ้ยโหโดน แต่ไกลอยู่
เจอละ
ต้าช่วยต้า
ตรงพี่เหรอ
ใช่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 
ถอยลงด้านล่างพี่ถอยลงด้านล่าง
โดนโถมว่ะเฮียเพื่อน มึงรีบเคลียร์ดิ
ตาตาตาอิมพออะไรมันอยู่ตาชาร์จได้อยู่นะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ตายพี่
ตาสวย
มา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 
ไปอยู่ไปอยู่
ตาไปไปไปพี่เคลียร์ให้ตาไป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 
ไปอยู่ ผมต้อง reload กระสุนพี่แป๊บนึง
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเค
ขาดเดียวเพื่อน
ไม่โดน มันหลบหลังต้นไม้พี่
กันตามวังตาม
ตายสวย กำลังไปอยู่พี่กำลังไป
มีปะมีปะ
มีพี่ตัวมีตัวเดียว
ตาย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 หมดหมดหมด
โอเคหมดปะรอบเนี้ย
สวย
หมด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 
กาอิโม
อย่านะโว้ยมีคนผ่านตรงนี้มาแล้วเพื่อน กล่องกระสุนเปิดมีคนเนี่ยเพื่อนมีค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 น
เออใช่แดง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 
ผมมาแรงให้ อยู่ด้านในพี่ด้านในด้านล่างล็อกให้ผมหน่อย พันยาแป๊บ
เฮ้ย โอ้
ระวังพี่แจ็ค ยัดเลยไหมพี่ด้านล่าง
ไปคุมข้างบนดีกว่าเราได้เปรียบแล้วไปคุมข้างบนดีกว่าต้า เราได้เปรียบแล้ว ตัวไหนตัวไหน
ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวปาระเบิดลงไปก่อนหลบหลบ
ไอตัวนี้แหละที่ยิงผม
กูก็เบิร์นบอสเดสัตว์
เอาหน่อยเอาหน่อยโดนแล้วเป็นนึง
โว้โห เล็งไว้โฮไว้โฮไว้ไว้
เป็นเดียวอีกขายไปเดียวขายไปเดียวขายไปเดียว
ตายเพื่อน
ตายพี่ตาย
เฮ้ยเจอสองคนสามคนสองคนสามคนเลย
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนเยอะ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 มากเยอะมาก
ตรงนี้มีตรงนี้ไม่มี
ตาย
ตาย
โดนเพื่อน ดันเลยดันเลยเลย ตาย
ตรงบันได
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สองตัว
ลูกซองแฝด
ชาร์จสองตัวลงสองตัวลงสองตัว ไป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  reload
อีกตัวอยู่ข้างล่างเพื่อน ไปแล้วกันทั้งนั้น
มีหน้าไม้
อุ้ยมันยังยิงกันอยู่เหรอปอน
ป่าไม่ใช่ผม
ไม่จบเหรอ เอ้ามันยิงมึง เฮ้ยมีคนโดดลงน้ำปอนมีคนลงไปเอามึงข้างล่าง แตก เฮ้ยเอ้ยเซฟ โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน เชฟกดให้หน่อยเชฟ
ช่วยไม่ได้พี่มันวิ่งมาอยู่มาอยู่มาอยู่หาอยู่
สะพานเพื่อน
เออ เก็บเสียง
ล็อกให้อยู่พี่ล็อกให้อยู่โอเค
ตายตายตายสอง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 
สวย
ตรงแถวศพผมอะเป็นสปาร์คปืนสั้นเก็บเสียงเฟนนิ่ง ข้างล่างมันลงไปชุบผมวางน้ำไว้แล้ว เก็บเสียงเฟนนิ่งนะ ขวา
ตายสวย น่าจะหมดนะเพื่อน
อ๋อระเบิดทางบอสไม่งไรประโยชน์ใช่ไหมเลย
มีสองพอยต์นี่หว่า
เฮ้ยมีคนพูดถึงสายมันปะ เนี่ยมันวิ่งลายเนี่ยเพื่อน มันไปไม่ได้มาใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยมันมา
ไปสะพาย
กูอยู่ในพุ่มเพื่อน
อยู่หลังเนิน
ได้ยินเสียงเท้าเดียว
ไปสะพาย ตายหนึ่ง
แตก
ตายสอง
เจอเหรอ
ต่อเสียง สถานการณ์จำเป็นว่ะเพื่อน เจอเพื่อน ทีมใหม่อุ้ย ทีมใหม่เพื่อนทีมใหม่ มันแตกหนึ่งสวยเปิดสวย ปอนดันกูเลยชิดกูเลย
โอเคไหน
ระวังหลังพี่ระวังหลังเรายิงไปแค่สองคน
ไป รอวิทประมาณขอสอง สามวิ
ผมดันกับพี่อยู่พี่แจ็ค
ไป
พี่บอลต้องแคร์หลังให้พวกผมอะเผื่อมันมีตัวที่สามของทีมแรก
ดักอยู่ดักอยู่
ช่วยยิงไม่ได้ หนึ่งเม็ด
ไม่ตายวะ ระเบิด
ระเบิดระวัง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อาก้าหมวกแดงวะ ไอหมวกแดง เหี้ย
ตายพี่ ช่วยหน่อย
หมวกแดงอาก้าอาก้า
หนึ่งเม็ด
อาก้าแตกอาก้าแตก
สวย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 
ตรงนี้ตรงนี้เนินนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ชุบไก่ได้มีเลือดเต็ม เห็นปะมันเราจะไปชุบ
วิ่งลง
ตายหนึ่ง
หน้าผมตัวท้าย
เอาให้ได้เอาให้ได้น้อง
หนึ่งเม็ด โอ๊ยแม่งเข้าหัวเลย ลูกซองสลักพี่ระวัง ชุบพี่ปอนได้
รูปแล้ว อยู่กับมึงเลยปะ
ใช่ตรงเนินนำหน้าผม เดี๋ยวตัวเดียวพี่คุมศพมันได้
ปอนอยู่แถวศพไปนะ
ได้ได้ได้ มาละแถวเนี้ย
วิ่งออกไปอ้อมหมอกไปแล้วเพื่อนอ้อมหมอกไปแล้วจะชุบเพื่อนนะ ไปทางนั้นแล้ว
ตายพี่ตาย
ตาย ปอมึงยิงโดนนั้นหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวชุบให้ สองนัดสองนัดแต่ไม่ตาย
โอเคสวยสวยสวย
ไม่ใช่สลัก
จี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  คนละเม็ดอ่ะ บอสมารอเราเดี๋ย
โซโล่เปล่า
มันยังอยู่ในซ้ายอยู่เลย
ต้ามีรู้สามป่ะน่ะ
มีพี่ก็เก็บกันมาไง
เออวะ
โอ้ยทีมเต็มนี่ว่ะเฮ้ยนี่ดอทเนี่ย ตรงนี้ต้องเผาแล้วมาเก็บตรงนี้ก่อนเร็วไอ้ทีมดูโอทีมแรกไง
โอเค
มา แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงไหนวะตรงนี้เหรอเฮ้ยไม่ตรงนี้กูยิงตายอาก้า
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น
มึงเก็บนี้ก่อนปอน เดี๋ยวกูจะเผา ออกยังออกแล้วมั้ง
ตายตัวนี้
ยังวะ นี่อาก้า
เรเบลลุก เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะปิดประตูแป๊บ
เอาอาก้าไปเล่นดีไหมเพื่อน
ประมาณ 3 วิ
เอ้าเฮ้ยเอ้ยวางหนาวไว้ก็ไม่บอก มันรอเราเฉยมันออกอะไรก็ได้นะจริงๆอ่ะ
รอบวกพวกเราปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ระเบิดผมปลาทิ้ง
ตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมีเสียงเท้า นั่นไงนั่นไงนั่นไง cover หนึ่งนัด
ไม่เห็น
สองนัด
ผม
tower แดง tower แดง tower แดงเพื่อน
ข้างล่างข้างบน
ข้างล่างพี่
ใช่กูยิงโดนไป2 เม็ดอะไม่ตาย ระวังระวังดิวลิงดิวลิงดิวลิงทีมบอสดันออกมาเลย
ถอยก่อนถอยก่อนแม่งเก็บเสียง
แตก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 
เข้าหัวว่ะ
ไปชุบไปชุบถอยไปชุบถอยไปชุบ
กำลัง
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
โอเค
สวยพี่ก็แลกกันไป
มันลงเนินต่ำแล้วเพื่อน
ไม่เก็บเสียงตัวหนึ่งนะ
โดนสองนัดแล้ว
โอเคกำลังตาม
กำลังตามพี่
หาละเดือดเดือด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
พุ่มหน้า
อยู่ในเนี้ย ใช่ใช่ใช่ มึงค้ำไว้ได้ไหมกูเผาศพให้แล้ว กูถอยไปเปลี่ยนอาก้าก่อน กระสุนกูจะหมดเพื่อน ตายสวย
ตายหนึ่ง
tower แดง กูไม่ถอยแล้วนะทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
อยู่ tower แดงปะใครยิงเมื่อกี้
ไม่รู้ผมยิงเช็ค tower แดงพี่ ด้านหลังด้านหลัง tower แดง
กดไว้กดไว้
หนึ่งเม็ดพี่ เจ็บสัสๆโมซิน
<laughs>
เห็นพี่วิ่งเข้าไปแล้วก็ล้อ
เคลียร์
โดดล่อเลยเมื่อกี้
จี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 